โอเค ใครต่อ เคล
ฮะ ครับ
มาฝึกพูดกันนะ ผมเริ่มก่อนนะ I don't like superhero movies.
หรอครับ นี่ง่ายอ่ะ I don't like superhero movies too.
อ๋อ โอเค ผมเข้าใจคำตอบของคุณ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ แต่ว่านั่นมันผิดหลักภาษาอังกฤษครับ
ฮะ
ลองใหม่ครับ I don't like superhero movies.
อะไรนะ
เธอควรพูดว่า I don't like superhero movies either.
จริงเหรอ ผมเคยได้ยินมาก่อน แต่ผมไม่รู้ว่าต้องใช้ตอนไหน
เธอสามารถใช้คำว่า either กับ neither สำหรับประโยคเชิงปฏิเสธได้ เช่น I don't like เป็นประโยคปฏิเสธ เพราะว่า don't ย่อมาจาก do not.
โอเค ถ้างั้น I don't like superhero movies either แล้ว neither ล่ะ
อ่ะเธอใช้คำว่า me neither เช่น I don't like superhero movies. Hmm. Me neither.
เอ๊ะ ทำไมไม่ใช้ me either ล่ะ
อืม เราใช้ neither เวลาที่เธอไม่ตอบคำถามด้วยกับคำว่า not เธอเลยสามารถตอบได้ว่า I don't either หรือ me neither.
ฮะ
มันจำง่ายเพราะว่าตัว n ในภาษาอังกฤษจะใช้สื่อไปทางปฏิเสธ เช่น no, not, never, negative, non, negate, neglect, negligent.
งง
ถ้าผมพูดว่า I don't แสดงว่ามีจำปฏิเสธจากคำว่า not แล้ว แต่ถ้าผมพูด me either มันไม่มีตัว n ฉะนั้นเลยไม่ถูก เลยเป็น me neither
มันฟังดูยาก แต่ผมว่าผมเข้าใจนะ
อ่ะ ลองฝึกดูอีกครั้ง I like funny movies.
อ่ะ I like funny movies too หรือ me too.
เอ๊ะ ดีมาก I don't like superhero movies.
I don't like superhero movies either หรือ me neither.
ดิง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 เยี่ยมครับ
เข้าใจแล้วครับ ขอบคุณครับ
อ่ะ ไม่มีปัญหาครับ
โอ้โห เนื้อหาเมื่อกี้มันทั้งรวบลัด สนุก และฟรีด้วย ขอบคุณมากเลย
ไม่มีปัญหา ถ้าคุณอยากสนับสนุน
เดี๋ยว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 นี่จะขายหนังสืออีกแล้วเหรอ
เอ่อ ใช่
ทำไมอ่ะ
เพราะเนื้อหาในวิดีโอนี้มันฟรี และผมจะขอบคุณสำหรับใครที่อยากสนับสนุนงานผม
ใช่ แต่ว่าหนังสือคุณจะทำให้พูดภาษาอังกฤษคล่องจริงเหรอ
ก็ไม่นะ เพราะมันเป็นหนังสือเกี่ยวกับคำแสลง
โอเค ถ้ามันช่วยให้พูดคล่องไม่ได้อะทำไมผมต้องซื้อมันด้วย เอ่อผมไม่ได้บังคับให้คุณซื้อ ผมแค่เสนอทางเลือกในการสนับสนุนงานของผม คุณก็แค่อยากจะขายหนังสือนั่นแหละ อืม ไม่นะ ผมยินดีที่คุณชอบเนื้อหาของผม ถึงแม้ว่าคุณจะซื้อหนังสือหรือไม่ก็ตาม ก็นั้น นั้น นั่นก็โอเคนะ มีเหตุผล นายบอกผมเพิ่มหน่อย โอเค หนังสือ ห้า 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 สแลงนั้นประกอบไปด้วยคำแสลงและสำนวนต่างๆ มีเขียนไว้ทั้งในภาษาไทยและอังกฤษในรูปภาษากันเองแบบเดียวกับที่ผมใช้คุยกับคุณอยู่ รวมไปทางตัวอย่างด้วยภาพประกอบตลกๆมากมายเพื่อเป็นการอธิบายคำศัพท์นั้นๆ ฮะ ว้าว นี่มันช่างเจ๋งและสมเหตุสมผลที่จะสนับสนุนผู้สร้างผลงานที่มีประโยชน์แบบนี้จริงๆ ฮะ ผมจะซื้อได้ที่ไหน คุณสามารถซื้อได้ที่ fanclub dot co dot th slash kellenjames. The link is in the description or the comments, or maybe I forgot. <laughs> ว้าว ขอบคุณสำหรับข้อมูล ผมอยากจะซื้อไว้สักเล่มแล้ว